สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's MeApple ฉันเอง Apple นะคะ วันนี้ Apple ขอนำเสนอยำปลากระป๋องแบบง่ายๆ แต่แสนอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรารับชมคลิปไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก Apple จะนำตัวปลากระป๋องมาเรียงบนจาน จัดจานให้สวยให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ Apple จะแยกตัวปลากระป๋องกับน้ำปลากระป๋อง ส่วนน้ำปลากระป๋อง Apple จะนำไปทำน้ำยำเพื่อที่จะเอามาราดตัวปลากระป๋องกันนะคะ เดี๋ยวเรารับชมคลิปไปด้วยกันเลยนะคะ ส่วนน้ำปลากระป๋องก็จะนำมาใส่ภาชนะ แบบนี้เพื่อที่จะมาทำน้ำยำไว้ราดตัวปลากระป๋องกันนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวสักเล็กน้อย ตามไปด้วยน้ำปลา แล้วก็รสดีสักปลายช้อนชานะคะ นิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันหรือคนให้เข้ากันนั่นเองนะคะ จากนั้น Apple ก็จะนำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูซอย กระเทียมซอย หัวหอมแดงซอย แล้วก็ตะไคร้ซอย แล้วก็มะม่วงหั่นซอยนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลย สีสันน่าทานไหมคะ น้ำยำเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะนำมาราดบนตัวปลากระป๋องแบบนี้เลยนะคะ ดูแล้วสีสันน่าทานกว่าเดิมใช่ไหมคะ ปลากระป๋องง่ายๆ ให้ทำออกมาดูสีสันน่าทานมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ว้าว ยำปลากระป๋องก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยต้นหอมผักชี มะม่วงซอย ตะไคร้ซอย พริกลูกโดดสักเล็กน้อยเพื่อความเผ็ดนะคะ ถ้าหากใครชอบเผ็ดก็โรยแบบนี้นะคะ ว้าว สีสันน่าทานไหมคะ ยำปลากระป๋องของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนและ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของ Apple นะคะ หากใครชอบคลิปของ Apple ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ It's MeApple ฉันเอง Apple ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย